สวัสดีครับ ค่ำนี้ก็มา อัปเดตคลิปเกี่ยวเรื่องราวของพายุที่ชื่อโคนีโดยเฉพาะเลยนะครับพี่น้องสั้นๆนะฮะ ก็จากการเช็คข้อมูลตามเว็บไซต์สำนักอุตุนิยมวิทยานะครับที่เชื่อถือได้ไม่ว่าจะเป็น เจ ที ดับเบิลยู ซี จี เอฟ เอส อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ แล้วก็ที่สำคัญก็แม่นๆนะครับ เจ เอ็ม เอ อุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้พายุไต้ฝุ่นโคนีซึ่งเป็นไต้ฝุ่นระดับสี่เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ ได้ทวีกำลังแรงเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับห้าหรือที่เขาเรียกกันว่าซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนะครับพี่น้องโดยข้อมูล เจ เอ็ม เอ ระบุว่า พายุนี้มีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและแรงลมกรรโชกนะฮะ แรงลมกรรโชกสูงสุดก็คือสามร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงความกดอากาศกลางนะความกดอากาศกลางเท่ากับ เก้าร้อยยี่สิบห้า เฮกโตปาสคาลพี่น้องจำตัวความกดอากาศไว้ให้ดีนะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวบอกว่าไต้ฝุ่นอันไหนแรงไม่แรงนะครับ ไอตัวกดอากาศเนี่ยที่ผมเคย นำมาอธิบายให้พี่น้องทราบเมื่อสักประมาณคลิป คลิป สามสี่ คลิปที่ผ่านมานะครับยิ่งต่ำยิ่งแรงนะครับไต้ฝุ่นเนี่ยเก้าร้อยเคยขึ้นถึงเก้าร้อยสิบแล้วขึ้นฝั่งญี่ปุ่นปีไหนผมจำไม่ได้แล้วซุปเปอร์ไต้ฝุ่นราบพนาศูนย์เลยครับ ตอนนี้ความกดอากาศของ หงขาวเนี่ยหรือโคเนียอยู่ที่เก้าร้อยยี่สิบห้าเฮกโตปาสคาลนะครับ ซึ่งตำแหน่งเขาตอนนี้อยู่ที่ลัติจูลัติจูดที่ สิบหก องศาเหนือลองจิจูดที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดองศาตะวันออกความเข้มเนี่ยอยู่ในระดับรุนแรงนะครับหงขาวหรือโคนีลูกนี้นะครับนับว่าเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นลูกที่สามนะแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของเรานี่เอง เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีรัศมีแจ้งเตือนของพื้นที่พายุถึง สองร้อย กิโลเมตร คาดว่าจะขึ้นฝั่งประเทศฟิลิปปินส์ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่จะถึงเนี่ยครับแล้วก็จะลงทะเลจีนใต้ในวันที่สองถึงสาม พฤศจิกายนทิศทางก็มุ่งหน้ามาทางทิศตะวันตกนะฮะสำนักพยากรณ์ทุกสำนักฮะก็ให้ทิศทางเหมือนเดิมก็คือเวียดนามครับก่อนหน้านั้นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยพี่น้องจำกันได้ไหมครับลูกแรกนี่ก็คือพายุไมสัก ฮะพี่น้องซึ่งมีความกดอากาศใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบห้า เฮกโตปาสคาลซึ่ง ซึ่งมากกว่า มากกว่าทางอของโคนีนะครับแต่พายุไมสักนั้นน่ะหลังจากเข้าถล่มประเทศฟิลิปปินส์เสร็จแล้วก็ ไม่มาทางเวียดนามแต่ย้อนขึ้นเหนือไปทางญี่ปุ่นต่อด้วยเกาหลีแล้วก็ขึ้นฝั่ง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนในขณะที่ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นลูกที่สองนั้นนะชื่อไห่เฉินนะฮะเป็นไต้ฝุ่นที่มีพลังมากที่สุดแห่งปีก็คือมีความกดอากาศที่ เก้าร้ อยยี่สิบ เฮกโตปาสคาลนะพี่น้องแต่ไห่เฉินนั้น ไม่ขึ้นฝั่งฟิลิปปินส์กลับมุ่งหน้าขึ้นเหนือทันทีและเข้าฝั่งหมู่เกาะ ขึ้นฝั่งที่หมู่เกาะมาเรียนาภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนเข้าญี่ปุ่นแล้วก็ถล่มคาบสมุทรเกาหลี ตามลำดับนะครับอย่างที่เราได้ข่าวกันมา เรามาลุ้นกันครับพี่น้องว่าโคนีหงปีกใหญ่ตัวนี้นะครับ พอขึ้นฝั่งฟิลิปปินส์แล้วก็จะลงลงทะเลจีนใต้ในวันที่สองเนี่ยจะเปลี่ยนทางไปตามไมสักและไห่เฉินหรือไม่ หรือถ้าไม่เปลี่ยนใจก็จะเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นลูกแรกนะครับของทะเลจีนใต้ตอนกลางนะฮะที่ขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามและกระทบมีผลกระทบกับประเทศไทยก็เป็นข้อมูลย้อนหลังเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ผมรวบรวมมาเล่าให้พี่น้องฟังนะฮะเป็นความรู้เท่านั้นเองไม่มีอะไรครับ เพราะยังไงคิดว่า ไม่ว่าโคนีจะใหญ่ขนาดไหนมาจริงๆระยะนี้เราก็ยังมีมวลอากาศเย็นช่วยอยู่ เพราะว่าทางญี่ปุ่นทางจีนทางเกาหลีที่ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นสองลูกนั้นไปไปเยือนนั้นเขาก็อยู่ในช่วงที่ไม่มีลมหนาวพัดลงมานะครับตอนนั้นมันก็เลยมีความเสียหายมากหน่อยแต่ถ้ามาทางนี้มวลอากาศเย็นเรามี แล้วก็เมืองไทยเราก็อยู่ในพื้นที่ที่ไม่ติดกับทะเลจีนใต้นะครับไม่ได้เป็นด่านแรกแล้วก็ที่สำคัญเรามีของดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง